ชุบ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  ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากเราล่าหมาป่าผู้เดียวดายได้ เราก็มาหยุดอยู่ตรงที่ โบราณคล้ายๆเป็นโบราณสถานอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นของ Artemis หรือไม่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราไปต่อดีกว่า แต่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันกระรอก ผมได้ยินเสียงนก นั่นโอ๊ย ตก เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจแล้วดิ ขอแป๊บนึงดิ เดี๋ยวไปไหนกันน่ะ ฮึบ เอ้ยเจ้าโหมันหนีตัวนี้นี่เอง ว้าวว้าวใจเย็นโอ้สหายสหายอ้าวอ้าวไอ้ด้า ไม่เอาไม่จะไปเล่นซะหน่อยอ้าว โอ้ยเจ้าโหโอ้โหเจ้าใจเย็นใจเย็น เปิดมาอย่างนี้เหรอไม่เอานะ อู้เย่ อู้ไม่ตายไปดิอู้หู เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อกี้เปิดมาแบบโอ้ยอะไรมันอะไรกันข้างหน้าอีกเนี่ยข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวทักทายไปก่อนก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Bitonger อีกแล้วใน Apotheon นะฮะวันนี้หลังจากที่เราไปฆ่าหมาป่าเดียวดายแล้วใช่ไหมเรา หลังจากคราวที่แล้วเราจะมาหา Artemis กันใช่ไหมฮะ นี่ไงโอ้จะตกใจกวางเราจะมาหา Artemis กันฮะเราต้องไปฆ่าหมาป่าโอ้ย เพื่อให้ Artemis หันมามองเรานะฮะ เพื่อที่จะได้ลงมาเจอกับเราเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปก่อนได้ไหมน่าสะบัดไปดิไหน ตามหนีไม่ได้หรอกมึงอะเอ้ยนี่เหรอโอ้โหมันจะกัดมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่เนี่ยโอ้เจ้าโหเอ้ย โอ้ย เพื่อที่จะได้ Artemis หันมามองเราแล้วมาเจอกับเราโอ้ยฟูสามรอบแล้วมึงเนี่ย โอเคต่อไปเราต้องไปไหนเนี่ย ด้านล่างมันจะมีอะไรนะเรายังไม่มีจุดหมายปลายทางนะตอนนี้เหมือนด้านล่างจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เราลงไปข้างล่างกันก่อนแล้วกันอู้เดี๋ยวใจเย็นพี่หมา โทนี่ไอ้ฟันเฟืองนั่นมันอะไรผมอยากรู้จัง ลงไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ยเจ้าโห เอาเจ้าโหเอาไอ้นี่แหละนี่อ่ะนี่โอ้โหมาช่วยกันเพื่อน อะไรวะ ไหน Swagger Friend อะไรอ่ะอ๋อ
Sometimes a tree is just a tree, but sometimes it's a dryad.
ไดยัสคืออะไร มันบอกว่าบางครั้ง ต้นไม้ก็เป็นแค่เพียงต้นไม้ แต่บางครั้งมันก็เป็นอะไรไดยัสนี่คืออะไรวะ คืออะไรคะ โอ้โหที่ผมนึกว่าหนามเลยหญ้า หญ้าไม่เหมือนหนามมากอะ หญ้า ชนิดไหน เอ้ยนั่นไง defeat the chimera อ๋ออยู่ด้านล่างนะฮะ เราต้องไปจัดการ chimera โอเค objection เราอยู่ด้านล่างมาจัดการ chimera อุ้ยดูเหมือนว่ายาเราใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ขอคราฟสักครู่ ระเบิดไฟเพิ่ม เอายามา โอเค อุ้ยใบไม้หมด โอเค เราหากันใหม่ได้ แต่ยานี่เราต้องไม่ขาดตกบกพร่องนะ เดี๋ยวผมขอซ่อมเกาะแป๊บหนึ่งแล้วกัน ผมว่าถ้าผมไม่ซ่อมเกาะนี่แม่งแย่แน่ๆ โอเค เกาะเรากลับมาแล้ว โอเค น่าจะพอถูไถสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเอา นี่เอาของยาวเลย เน้นระยะก่อนตอนนี้ นั่นด้านล่างใช่ไหมอ๋อ มันชี้เราเห็นด้านล่างอุ้ย ต้องดำน้ำเหรอ อู้ ดำน้ำได้ อู้ โคตรจะแหลมเกมนี้ เฮ้ย ดำน้ำได้ด้วยฮะ อู้ ระบบมันน่าสนใจพอได้เลยนะฮะเนี่ย เราจะขึ้นไปยังไง อุ้ย นี่มันน้ำตก อู้ น้ำตก อาบน้ำ เอาน้ำตก โอ้นี่นักรบใส่ชุดเกราะมันว่ายน้ำได้ด้วยเหรอวะ สงสัย เข้าทางด้านใต้เลยไหมแล้วเราจะขึ้นไปในเรือนี่ยังไงกันฮะ ปีนี้ไป อ๋อ ปีนี้ขึ้นไปนะฮะ
I swear I saw an old woman swimming in the lake once. Didn't care for a closer look, though.
มันบอกว่าสาบานได้เลยว่าเห็นผู้หญิงแก่ๆว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำนะ แต่ว่า
I swear I saw an old woman swimming in the lake once.
มันก็มองเห็นไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่
Didn't care for a closer look, though.
อ๋อ Don't care for a look closer true
Hello there. Nice day for angling.
ครับครับอ๋อมันไม่ได้อะไรกับเราใช่ไหม ไม่เป็นไร เออ โถนึกว่าจะมีประโยชน์
Hello there.
อ๋อ ได้ ใบไม้เพิ่ม
Nice day for angling.
โอเค อยู่ข้างใต้นี่ใช่ไหมคิเมล่า มันอ่านว่าคิเมล่าหรือคิเมล่า ไคเมล่า ชิเมล่า ช่างมันเถอะ อยู่นี่ใช่ไหม เรามาแล้ว มหาจอมโจรเลเวล10ผู้ที่จะทำลายเทพ มาแล้วจ้า เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปต้องเดินเลยฮะ เพื่อความผาสุกในชีวิตอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร อุ้ยอุ้ยหมาป่าครึ่งคน ครึ่งคนครึ่งหมา โอ้ยครึ่งหมาครึ่งคน ครึ่งคนครึ่งหมา อีแน่ระยะเรายาวกว่านะฮะ โอ้ย อู้อะไรเนี่ย อุ้ยปลา ขอบคุณครับ หิวพอดีเลย ได้กินปลา อุ้ย อาวุธอ๋อดูเหมือนแถบข้างล่างนี่จะบอกการใช้งานอาวุธเราด้วยนะฮะเนี่ย เห็นไหมสังเกตเห็นไหมไอ้แถบด้านล่างที่เป็น หลักใต้อาวุธเราอะเอาแล้วมันลงมาทางนี้ก็ได้ อ๋อต้องใช้ระเบิดเดี๋ยวขอเปิดทางก่อน โอเค ตู้มเรียบร้อยโอเคเปิดทางแล้ว เดี๋ยวกดผิด โอเค เราลงมาทางนี้ได้แล้วนะฮะ โอเคลงไปกัน ปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยคิเมร่า แมป เรามาแล้วเราจะมาจัดการเจ้ายังไงล่ะฮ่าฮ่า โอเค อะไรเนี่ย โอ้ตีได้ Follow the acid trail to find the chimera เส้นทางกรด อ๋อเป็นรอยกรดที่มันทิ้งไว้นี่สินะ นี่คือกรดเหรอ ปุดๆเลยทีเดียวอุ้ย ไม่เท่าไหร่โอ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนั่นมันโอ้ยตัวหุย ไม่ทันดูว่าอะไรมันมืด มาเลยเพื่อนโอ้โห มันวิ่งเร็วอ่ะ อุ้ยมันวิ่งเร็วมากฮะใช้อะไรยิงมันดิโอ้ยเดี๋ยว โอเคใช้ได้ โอ้โหมันวิ่งเร็วฮะต้องใช้ธนูไม่งั้นบวกไม่ไหวนะเนี่ยเฮ้ยมีเนื้อปลาอยู่ข้างบนอ่ะ ยิง นั่นแหละเยี่ยม มาฟื้นอ๋อเดี๋ยวตรงนี้จำไว้นะว่ามีเนื้อปลาไว้ฟื้นพลัง เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้อันนี้แล้วก็ถือคบเพลิง ก็แล้วกัน ถืออะไรที่มันแรงๆดีวะ มีดเลเวล10เหรอ เอานี้แล้วกัน นี่โอ้แล้วไปตีหนูทำไมไม่ได้จะตีหนูเฮ้ยด้านล่างมีอะไรอ่ะ เหมือนรอยกดมันจะอยู่ด้านล่างด้วยนะ โอ้ยช่างลึกลับซับซ้อนเหลือเกินนะฮะ โอ้ดูเพลงมันช่างเร้าอารมณ์เราจริงๆเลยอะไรเนี่ย อ๋อมันเป็นโล่เรานะฮะโล่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยไม่เอาอ่ะโล่พระอาทิตย์มาดีกว่า เฮ้ยนี่แน่ โอ้โหแล้วมันอยู่ทางไหนกันแล้วเนี่ยไอ้คิเมล่าเนี่ย นี่คือทางกรด เราไม่ได้เดินตามทางกรดเราเก็บของ อู้ blast arrow ธนูหัวระเบิด blast arrow add to the black market ไปซื้อได้นี่เองตลาดมืด โอเคเก็บ javelin เก็บ water ไว้ ขว้าง เข้าไปทางนี้ไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรเอ้ยได้ใบไม้เพิ่มโอเค ถือไปเผื่อจะใช้การได้นะฮะ จะได้ไม่ต้องเปลืองอาวุธเอ้ยโอ้โหไม่ทันได้ใช้การมาเลยโอ้โหโอ้โห เอาเหรอ อุ้ย ไม่มีอ่ะโอ้โหมันรวดเร็วจริงๆฮะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โหจะเอาเหรอจะเอาเหรอแทงตูดไม่ได้โอ้โหเสียใจ โอ้โหต้องระวังทุกฝีก้าวจริงเลยนะเนี่ยมันโดด หยองแหงโอ้เจ้าโห อุจ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอสู้มหาโจรเลเวล10ไม่ได้หรอกนะ อุ้ย ผมนี่แบบ ต้องระวังตัวระวังตูดด้วยนะ <laughs> ระวังตูด <laughs> ระวังตูดเฉยเลยไม่ใช่ระวังตัวนะเอ้ยมันมาอีกแล้วอุ้ยโอ้โหทำไม ไม่แทงเช้าไม่ถูกใจไม่ถูกใจเลย แล้วมันจะอะไรนักหนากับเราวะอุ้ย เอ้ยนี่แน่เป็นไงฟันร่วง <laughs> เหมือนอะไรเหมือนเห็นอะไรร่วงๆไปเมื่อกี้ ไม่เป็นไรอะไรร่วงก็ช่างหัวมันเถอะ โอลิมปัสดัสเป็นสอนเหรอเป็นลูกศรเฮ้ยได้ยาเพิ่ม ขอบคุณครับ ผมว่าไม่ถนัดเอา มีดจอมโจรเลเวล10แล้วกัน ฟันเร็วดิ น่าจะทันอุ้ยจุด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 มนุษย์หมาป่ามนุษย์หมาป่าโอ้ยเจ้าหูเด็กกูโอ้ยโดนคว้างด้วยโอ้โหเดี๋ยวกูหลบแป๊บกูหลบแป๊บกูหลบแป๊บใจเย็นๆอุ้ย อุ้ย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 แม่งมนุษย์หมาป่าว่ะ เดี๋ยวใช้พลังแห่งเพลิงนี่แน่ ไม่ไปดิ นี่แน่นี่แน่ไม่ไปดิ ร้อนจุกเลยร้อนจุกเบยร้อนเหรอเอาไปอีกร้อนจุกเบยร้อนจุกเบยร้อนจุกเบยตาย โอ้ย เดี๋ยวขาเพิ่มเลยระเบิด ระเบิดใช้อะไรโอ้ขวดเรามีเยอะ เรารวยขวด โอ้ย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  โอ้เย่ นี่ไงยิงด้านหลังอ่ะชอบหันหลังให้ดีนะแทงตูดแม่ง <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหได้ armor บวกโอเคใช้ได้เลย armor เราเพิ่มละ โอ้ยคิเมล่าอยู่ตรงไหนมาเร็วๆดีไม่อยากเจอหมาป่าเข้าใจไหม เข้าใจโอ้โหไม่เข้าใจอุ้ยสงสัยจะไม่เข้าใจนะฮะ สงสัยเขาจะไม่เข้าใจมานี่มาสเต็ป หลอกล่อโอ้โห โอ้จะ เป็นไง อุ้ยแม่งเบื่อเบื่อรีบออกไปจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุดดีกว่าไม่อยากเจอละอุ้ยตันอีก โอ้สเต็ปเริ่มดีขึ้นหน่อยนึง ฆ่าหนูฆ่าหนู ฆ่าหนูเอาเนื้อหนูเอาเนื้อหนูไม่มีเนื้อหนูด้วย ขอบคุณมาก รอยกรดมันไปทางนี้นะฮะแต่เราไปทางนี้ก่อนแล้วกันเห็นลูกศรไม่ใช่อ๋อ โจทย์เก่า โจทย์เก่านะฮะ โอ้ยจะถูก โทษโทษโทษขอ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 โทษ เอาไม่มีอะไรกูหลอกกูให้ขึ้นมาหลอกกูให้ขึ้นมาได้เพื่อน นี่ มา ทำอะไรของมันเนี่ย นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โดนโอ้โหโดนขว้าง โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นเย็นอู้ใจไม่เย็นใส่ตู้เย็นอู้จะเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วขอดีแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวทำไมวันนี้กูโดนเยอะจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดื่ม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 โอเค เอาอะไรสู้มันดีวะ แต่ มีโง่เล็บหนึ่งเท่านั้นอุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้วฮึบ อุ๊ยซุปปุ๊บ โอ้โหโอ้โหโดนปลาอีกแล้ว กูเจอมันกันได้ไหมวะ ลองดิกันได้ว่ะ เราก็ไม่เคยกันเราเป็นสายบวกเลยไม่ชอบกัน ฮึบ เป็นไงโอ้โหจิ้มคอเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้โหรู้สึกด้านบนจะมีอีกนะฮะถ้าจำไม่ผิด ไม่ drop เนื้อหนูให้บ้างเลยเหรอ นี่นั่นไงมีตัว โอ้ยแทงด้านหลังเยี่ยม แทงด้านหลังทะลุถึงหัวใจโอ้โหด้านบนก็ยังมี ไอตัวนี้เผลอๆจะเก่งกว่าคิเมล่าไหมเนี่ย นี่แน่ เพื่อให้อาวุธเราอยู่ยงคงกระพันเราต้องใช้หินปา นี่แน่ โอเคหวังว่าคงจะไม่มีไอพวกตูดนั่นเฮ้ย นี่มันโล่โง่ๆนี่อีกแล้วนะ หรือว่าเรากลับมาตอนแรกเอ้าเรากลับมาตอนแรกนะฮะเอ้าที่จริงไปทางนี้ก็จบแล้วโอ้อะไรวะ รู้สึกเสียค่าโง่ ไม่ <laughs> เป็นไร โอเคด้านบนใช่ไหม ไอหมอนั่นไอหมอนี่ มันได้ยินอ่ะมันได้ยิน มันได้ยินโอ้โหแรงมากหินแรงมาก อู้เย่ กระบอง อู้นั่นมันอู้นิดเดียวอะไรก็ไม่รู้ เสียใจยังบอกไม่ถูก อู้เอาหินไปเอาหินไป หินอะไรหินบิน หินบินอะทอ เอาหินอยู่นู่นหินใจเย็นๆเอาไปโอ้เจ้ามันเห็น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  หินบินโอ้โลแตกเลย โอ้จ้าตาปะตะเฮอ อย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรู ไฟไปดิไฟไปดิอย่าหันหลังให้ศัตรู โอ้ยเราสำรวจให้หมดก่อน นี่มัน อะไรเนี่ย Enter the Forest of Artemis นี่มันที่ไหนอีกแล้วเนี่ยเข้าไปดูสิ แต่เราต้องไปจัดการคิเมร่าก่อนเนี่ย เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะฮะ โอเคเรากลับไปที่เดิมก่อนเราไปทำภารกิจของเราให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วคิเมล่านี่แม่งมันอยู่ตรงไหนกันวะ เดี๋ยวอุ้ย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  โอ้ เฮ้ยดาบนี้เข้าจังหวะมือใช้ได้เลยนะฮะ นี่ไงมันไปทางนี้ แล้วตรงนี้อ้าวทำไมยิงไม่ได้อ๋องง มันไปทางนี้ไปทางนี้อันนี้มันคือ ว้าว เอ็กคินาบอลถึงคิเมรา Who snock เหรอ Raging fire Abyss gate and terrible and strong and swift foot Her heads were three one was that of the อะไรวะ Grey eyes lion one of a ghost and the third of a snake โอ้คิเมร่านะฮะตามตำนานก็คือเป็นสัตว์ที่แม่งผสมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันนะ ก็คือที่มันบอกก็คือมีหัวหนึ่งเป็นสิงโตหัวหนึ่งเป็นแพะแล้วก็มีอีกหัวเป็นม้านะแต่หัวม้าไม่ใช่หัวม้าหัวงูโอ้พูดผิด แต่ที่ดูในรูปนี้แม่งหางชัดไม่ใช่หัวนะฮะ โอเคแปลว่าเราเจอนี้เราใกล้จะเจอแล้วนะแหวบแหวบไหน มาเลยคิเมร่าคิเมร่า คิเมร่าคิเมร่าคิเมร่า ไม่ <laughs> รู้จะพูดอะไรกลัว แม่งมันโคตรบิวเลยอ่ะมันอยู่ด้านล่างเหรองั้นเราขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน ด้านบนมีอะไรมันมีดีอะไรไหมแถวๆนี้ จอมโจรเลเวล10ต้องจัดการ จิกทุกอย่างที่ขวางหน้า น่าจะไม่มีแล้ว โอเคอยู่ทางนี้โอ้โหคิเมล่า สวัสดีคิเมล่าใช่ไหมอ้าวพ่นไฟได้จริงด้วย โอ้จะบ้าโอ้โหแม่งแม่งแม่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นคิเมล่าคิเมล่าคิเมล่าโอ้โหแม่งพ่นไฟใส่กูพ่นไฟใส่กูโอ้โอ้โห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  หาจังหวะไม่ได้เลยโอ้โหปลาหินปลาหินแก๊งปลาหินรู้จักเปล่าโอ้จะเพิ่มปลาจะโอ้โหโอ้โหพ่นกรดพ่นกรดนี่น่าจะมาจากงู ส่วน พ่นไฟ มาจากแพะ แล้วก็เสือก็ไอสิงโตก็กระโจนใส่ โอ้โหบินกันเลยทีเดียวบินกันเลยทีเดียว บินลาบินมาเกาะต้นยางเป็นลมโอ้ยกูเป็นลมแล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ เรายังไม่อยากเป็นอาหารคิเมล่าหนีก่อน อุ้ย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 มาเราจะใช้หินกำลาบนายเองเพื่อน เอาไปกิน <laughs> แก๊งปลาหินเป็นฝ่ายชนะอู้ได้เขี้ยวได้เขี้ยวอู้ได้ยา สมน้ำหน้าไอ้เจ้าคิเมร่าหน้าโง่ สู้พลังแห่งแก๊งปลาหินไม่ได้หรอกโว้ย จอมตัวเลือก10เป็นฝ่ายชนะเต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 เนโอ้โหเดินต่อเลย ไปไหนต่อ ไปหานิมเหรอไฟนิม นิมนี่เหมือนจะเป็นภูตน้อยมีปีกอะไรสักอย่างสินะตาม image ที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นภูตน้อยมีปีกอะไรแกไม่ใช่ภูตน้อยมีปีกนี่ออกไปซะ ไม่ได้เกี่ยวกับแกเลย โอ้แกมันหมาปลาครึ่งคนน่าเกลียดน่ากลัว ไม่ได้ตรง image เลยสักนิดดีไปความโมเอะไม่มี เราจะไม่ต้อนรับผู้ที่ไม่มีความโมเอะในหัวใจ แมป นี่แน่นี่แน่ ไปทางไหนวะเมื่อกี้ทางออกมันอยู่แถวนี้นี่นะ แม่งหลงทางฮะ อ๋ออยู่ด้านล่างไม่เป็นไรไหนๆก็มาทางนี้แล้วไปให้สุดไปให้สุดโอเคไปให้สุดสุดแล้วจ้าสุดแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรา วิ่งเลยจ้าเฮ้ย กระบองไม้ กระบองไม้ลืมเก็บไปได้อย่างไร โอเคไม่มีนะ โอเค อันนี้มันทางที่เราเข้ามานี่หว่า เอ้า แล้วทางออกที่เราเจอเมื่อกี้เรามันอยู่ตรงไหนวะ เอ้า นิมอยู่ด้านบนนะฮะไปเราไปหานิมกันด้วยเลยแล้วกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ ได้ของมาชดเชยสิ่งที่เราขาดไป ป่านี้แม่งอยู่ยากฮะ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้โดนหมาป่าแดกตายหมด <laughs> โอ้ย โอ้ยประตูนี้แม่งก็ปิดจังเลยโอ้ นี่คืออะไรอ๋อที่ไฟล์แล้วที่เราไม่ได้อ่านใช่ไหม The Deep Beast Mountain Nymph Rank Neither with Mortal nor with Immortal ไข่คือเหมือนกับ ทั้งอมตะแล้วก็ไม่อมตะอย่างนั้นเหรอ ทำไมวะ Long indeed do they live eating ambrosia and treating the lovely dance among the immortal At their birth high or high top oak spring up with them upon the fruitful earth beautiful บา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 ก็เหมือนกับจะเล่าว่านี้มันเป็นตัวอะไรนะเหมือนกับว่า มีชีวิตยืนยาวนะคล้ายๆกับกึ่งอมตะหรือเปล่านะฮะ ก็ประมาณนั้นนะ บลาบลาบลา ผมอาจจะแปลไม่ครบถ้วนก็ขออภัยแล้วกันนะ เอามันอย่างเดียว <laughs> เอามั่วไม่ใช่เอามันเอามั่วเอานี่มัน
Looks like he's done it.
โอ้จะทำได้แล้ว เดี๋ยวมันไม่ใส่เสื้อผ้านี่หว่า ใช่ไหมวะดูดิดูดิครับท่านผู้ชมมันไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> เอาไป
Poor Actaeon.
โอ้ย มันบอกว่าเขาทำได้ โอ
Devoured by his own hounds.
้ แล้วไงต่อ
Do you think your fate will be better? Run along, little champion.
โชค ชะตาจะดีขึ้นไหม
The huntress waits for you.
เป็นแชมเปี้ยน Huntress wait for you อะไรคือ Huntress วะ Find the Bow of Artemis Huntress คือผู้ล่า เฮ้ย Bow of Artemis อยู่ด้านล่าง แปลว่าเราจะได้ไฟกับเทพหรือเปล่า หรือว่าเขาจะให้เรามาดีๆหรือเปล่าฮะ วันนี้ผมอารมณ์ดีไม่เป็นไร ผมเป็นมิตร ผมจะละเว้นชีวิตของ Artemis ให้ก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้โหแบบไอตัวนี้ไม่ละนะ ไอตัวนี้ก็ไม่ละเหมือนกัน โอ้ทีเดียวตาย แหลมแหลมเลย น่าจะใช้ตั้งนานแล้วดาบเนี่ย แมปปีนปีน ไหนเอ่ย Bow of Artemis ใครมันวิ่งตามอีกวะ เออชุบ นี่วิ่งยาวๆโอ้โช เอ๊บเอ๊บปีนปีนปีนเขา นี่อยู่แถวนี้สินะ นี่อะไรอ่ะ โอ้แอปเปิลโอ้ย ไอ้นี่มันกระเช้าผลไม้เนี่ยผมมองอยู่ตั้งนานมันคืออะไร ถ้าไม่มีสีแดงตกลงมานี่ผมไม่รู้เนี่ยมันคืออะไร อ๋อ มันอยู่ด้านล่างไหม เฮ้ย นั่นไง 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 ไปกันเลยอะชอไหนล่ะ Bow of Artemis ฉากมันเงียบๆอีกแล้ว ไม่ชอบอารมณ์นี้เลย อารมณ์มันก้ำกึ่งว่ากึ่งดีกึ่งร้ายอะผมว่านะ นี่ไง เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยเห็นอะไรจ้าจ้าแสงมันจ้าเสียเหลือเกิน Artemis เป็นเทพีแห่งแสงจันทร์หรือเปล่า
So this is the master hunter that my birds sing of.
นี่มัน
The strongest and craftiest creature in all my realm.
อ๋อพรานผู้ยิ่ง ใหญ่ ที่เหล่านกน้อยกล่าวขวัญถึงสินะ
Now that Zeus has cut the link between the mountain and the earth, I grow so
ตอน นี้ ซุด ได้ตัด
bored of this tiny god.
สิ่งที่เชื่อมต่อระหว่างภูเขานี้ กับโลก
Gone are the golden days of the hunt.
อะไรประมาณนี้นะ
My arrows sit idle in their quiver, lacking worthy target.
My arrow sit ได้อะไรวะ มืนเลยกูรู
But I wonder, does the master hunter
Hunter make
make for master prey?
เอาโอ้ตกลงสู้เหรอ โอ้โห มันบอกว่าให้เราเป็นเหยื่อนะฮะ ถ้าฟังไม่ผิดเมื่อกี้ ผู้ที่ล่า Master Hunter ถ้ากลายเป็นเหยื่อขึ้นมาจะเป็นยังไงใช่ไหมโอ้โห เป็นเหยื่อจริงด้วย โอ้โหยเอาแล้ว เอ้ยแต่มันอยู่ตรงนี้นี่ว่า เราก็ไม่เห็น เราต้องวิ่งไปอาบแสงจันทร์ให้ครบเหรอ เราถึงจะกลายร่างเป็นคนเดิมใช่ไหม เอาแม่งไม่ครบว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
Sport! Catch me if you can, huntsman!
Catch me if you can อ๋อ ผัดกันล่า ผัดกันได้เลย Artemis นี่แม่งอารมณ์ขันดีนะฮะ อยากจะเล่นไล่จับใช่ไหมมาเลย Artemis อยู่ไหนวะทำไมตูวิ่งช้าจัง อ๋อเดี๋ยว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  ยิงก้นอู้เสียงแบบโอ้ masochist เหรอ masochist เหรอ อาเทนาแม่ง masochist ฮะอาเทมา masochist แม่ง masochist <laughs> masochist ชัวร์ บางคนอาจจะงง masochist คืออะไรนะเป็นพวกนิยมความเจ็บปวดอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคบอาเทนาแม่งอยู่ไหนอะ เอ้ยจะอาเทนา Artemis มึนเอ้า สลับบทอีกแล้วสลับบทกับตูสลับบทกับตูใช่ไหมโอ้ยแม่งมันวางกับดักได้ด้วยฮะ แล้วรอบนี้มีหมาป่าด้วยอุ้ยแม่งจังไรอุ้ยไม่เอา Artemis โอ้โห ถึงเราจะชอบผู้หญิงห้าวๆแต่ทำแบบนี้กับเราเราว่าเราไม่ค่อยโอเคนะเธอเธอจ๋า ไม่เอาอย่ายิงธนูไฟโอ้ยอุ้ย อุ้ยอีกอันนึงอยู่ไหนวะแม่งดักหน้ากูด้วยโอ้โห Artemis เหรอ โอเค ครบแล้วมาสิจ้าเธอจ๋ามาไล่จับกับพี่มา มาเถอะมา Artemis เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่โดนนะ นี่แน่ยิงตูดนี่ยิงตูด ยิงโอ้ยยิงตูดไม่ได้ นี่ไง นี่ไงยิงตูด ยิงตูดเดี๋ยวก็แล้วมันจะยิงทางนู้นทำไมถึงทางนู้นสิ เกือบแล้ว Artemis Artemis อีกทีเดียวอีกทีเดียว เธอก็จะกลายเป็นของฉันไม่ใช่ เอ้าเฮ้ยอีกทีเดียวเองนะเว้ย ไม่เข้าใจกันบ้างเลยเหรอโอ้ยโอ้ยแม่งใจเย็นๆอุ้ยทีเดียวเองอะ เดี๋ยวเก็บแอปเปิลก่อน Artemis เธอแค้นที่เราฆ่าอพอลโลไปใช่ไหม อพอลโลมันทำเราอะมันไม่ใช่เราต่างหากที่ไปทำคนของมัน ก็ได้ Artemis ก็ได้หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว Artemis หมดเวลาเล่นสนุกอีกแล้วโอ้โหหมดเวลาเล่นสนุกแล้ว Artemis เอ๋ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ Artemis หมดเวลาเล่นสนุกแล้วเราจะกำราบเธอให้สิ้นซาก มาเลยอยู่ทางนี้ใช่ไหม Artemis <laughs> ใครกันแน่ที่เป็นพรานตัวจริงน่ะ ก็ต้องเป็นท่าน Bitonger ผู้นี้อยู่แล้วเก็บยาก่อน ตอนนี้เราก็ได้โบฟ Artemis มาแล้วนะฮะเย่ คันธนูของ Artemis ถูกทำมาจากอะไรวะ Forest Horn and Golden Sinew เป็นเขาของอะไรสักอย่างใช่ไหม และสายไอ sinew นี่น่าจะเป็นสายธนูนะเป็นทองอะไรสักอย่างหนึ่งThis divine bow holds the power of the wind and its arrow will effortlessly pierce the heart of any unwary game.
เหมือนกับประมาณว่าเป็นธนูที่แบบควบคุมพลังลมได้และมีพลังทะลุทะลวงอย่างสุดยอด เยี่ยม อัปเกรดตัวเองสู่ความเป็นเทพขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะ มหาโจรจะกลายร่างเป็นเทพยังไงล่ะ <laughs> และแล้วรูปปั้น Artemis ก็ถล่มลงไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ข้าก็เหลือจัดการกับใครวะ เดเมเตอร์ ใครคือเดเมเตอร์คะ ช่างมาเถอะ เหลือเดเมเตอร์อีกคนนึงสินะ ข้าจะกำราบเจ้าเอง เดเมเตอร์ <laughs> จะทำให้การล้างแค้นของข้าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะกับ Apotheon นะฮะไว้เจอกันใหม่part หน้านะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะ ไม่ได้พูดนานคำนี้ลืมลืมวันนี้นึกได้พูดซะหน่อย โอเคนะฮะไว้เจอกันใหม่นะฮะ See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย้จิ๊บจิ๊บจิ๊บแปดเจ็ดเตอเต้นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว